นิยายเสียงออนไลน์เรื่อง The Whisper of Love หรือกระซิบรักจากหัวใจตอนที่ ห้า ความเดิมตอนที่แล้วค่ะ คริสติน่าก็ตื่นเช้าขึ้นนะคะ เพื่อที่จะมารอที่จะเวลารับประทานอาหารเช้านั่นเอง ทีนี้เนี่ยด้วยความที่มีเวลาเหลือเยอะ เธอก็เลยเดินเข้าไปที่สวนแล้วก็ได้ไปรู้จักกับเอ็ดมันด์ ลีเฟอรีซึ่งเป็นเพื่อนของโรซาลี่ก็คือน้องสาวของมาคัสแอนโทนีนั่นเอง แล้วฉากต่อไปก็เป็นฉากที่เธอกำลังจะ เข้าไปที่ห้องรับประทานอาหาร แต่เธอก็ยังลีลอยอยู่ที่หน้าห้องจนกระทั่งได้ยินน้ำเสียงเย็นๆจากมาคัส นะคะ ทางด้านหลังของเธอ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ขอฝากเพื่อนๆ กด subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อติดตามรับฟังเรื่องราวสนุกๆ ที่พวกเราชาว Sloth Gangster จะมาอัปเดตกับเพื่อนๆในทุกๆสัปดาห์ รวมถึงฝากติดตามพวกเราผ่านทางช่องทางอื่นๆด้วยนะครับ น้ำเสียงเย็นชาของมาคัส กระตุ้นให้เธอต้องรีบเดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว มัวรออะไรอยู่ รีบเดินเข้าไปสิ เขาพูดจบแล้วก็เบี่ยงตัวเข้าไปในห้องอาหารทันทีโดยไม่สนใจเธออีก มาคัสเดินเข้าไปนั่งที่หัวโต๊ะนะคะ ซึ่งขนาบไปด้วยหญิงสาวสวยทั้งสองคน คริสติน่ามองตาม แล้วเธอก็พบกับดวงตาที่มองมาอย่างไม่เป็นมิตร อีกฝั่งหนึ่งเธอเดาได้ว่าน่าจะเป็นน้องสาวของมาคัส เพราะว่ารูปร่างหน้าตาเหมือนกับเด็กผู้หญิง ส่วนอีกข้างหนึ่งเธอไม่ค่อยแน่ใจนัก ว่าคนคนนี้คือแฟนของมาคัสหรือว่าเป็นเพื่อนของโรซาลี่ ทีเนี้ยค่ะโรซาลี่เนี่ยก็เบ้ปากแล้วก็บอกกับมาคัสว่า พี่จะไม่แนะนำให้พวกเรารู้จักกับแขกของพี่หน่อยเหรอคะ มาคัสจึงหันไปยิ้มบางๆให้กับน้องสาวก่อนที่จะบอก ด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย นี่คือคริสติน่าโลเรนโซ โรซารีแอนโทนีน้องสาวของฉัน ส่วนคนนี้ก็คือรีเบคก้า สเตฟานีและเอ็ดมันด์เลฟรี อ้อ คุณเป็นคนของตระกูลลอเรนโซ มิน่าล่ะ โรซาลี่ยิ้มเย็นๆให้กับคริสติน่าทันทีเมื่อรู้ว่าเธอคือใคร คริสติน่าก็รู้สึกสงสัยว่าคำพูดทิ้งท้ายเนี่ยมันหมายความว่ายังไงแต่เธอก็ไม่กล้าถามอะไรออกไป สักพักหนึ่งค่ะก็จะเริ่มมีสาวเสิร์ฟเนี่ยมาเสิร์ฟอาหารตามโต๊ะละ ซึ่งเอ็ดมันเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเห็นคริสติน่าเขี่ยข้าวไปมา เขาก็เลยพูดว่าคริสคุณลองจานนี้ดูสิมันอร่อยมากเลยนะ ซึ่งคริสติน่าก็เลยยิ้มรับ แล้วก็พยายาม ได้ลองทานปลาแซลมอนลมควันที่เขาหั่นมาให้ เธอ ขอบคุณเขา เอ็ดมันรู้จักกับเธอมาก่อนด้วยหรอ โรซาลี่ถามอย่างสงสัย ในขณะที่รีเบคก้าก็มองตามมาอย่าง คาดคั้น ทำให้เอ็ดมันหัวเราะขำๆ กับการท่าทีที่ดูกระตือรือร้นของเพื่อนสาวทั้งสองมากเลย อืม ใช่ ผมเพิ่งไปรู้จักกับคริสตอนที่พวกเราเจอกันในสวนตอนเช้า ฮ่า แต่ฉันรู้สึกว่าพวกคุณเนี่ยสนิทสนมกันไวไปหรือเปล่า โรซาลี่ยิ้มเยาะ ในขณะที่เอ็ดมันเนี่ยยิ้มกว้าง พลางมองคริสติน่าด้วยดวงตาที่เป็นประกายมากเลย คริสติน่าก็หลบตา ไม่กล้าแม้แต่ที่จะยิ้มตอบ เมื่อเห็นประกายตาแข็งกร้าวจากมาคัสแอนโทเน่ ด้วยความที่เอ็ดมันรู้สึกสนใจในตัวของคริสติน่ามากๆ เขาจึงชักชวนเธอ คริส คุณว่างหรือเปล่า พวกผมเนี่ยจะเข้าไปในเมืองเพื่อซื้อของกัน คุณสนใจจะไปกับพวกเราไหม คริสติน่าหันไปสังเกตสีหน้าเพื่อนสาว ที่มองมาอย่างขุ่นเขียว แถมเจ้าของบ้านยังแสดงทีท่าที่ไม่พอใจอีกด้วย ก่อนที่เธอจะปฏิเสธ น้ำเสียงเย็นชาก็ดังขึ้น เสียใจด้วย คริสติน่าต้องคุยงานกับผม มาคัสส่งสายตาคมกริบหันกลับไปที่ลูกหนี้ของเขา เอ็ดมัน จึงรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง ฮ่อเสียดายจัง งั้นเอาไว้คราวหน้านะคริส ผมจะชวนคุณใหม่ คริสติน่าจึงได้แต่พยักหน้า ฝืนรับ ทุกๆคนค่อยๆทยอยลุกขึ้นจากเก้าอี้ คริสติน่าค่อยๆเดินตามคนอื่นไปทางประตูใหญ่ เอ็ดมานนำเพื่อนสาวทั้งสอง คนไปที่รถ เขาเปิดประตูให้กับพวกเธอได้ขึ้นก่อน ก่อนที่จะหันมาโบกมือ พร้อมรอยยิ้มที่กว้างให้กับคริสติน่า คริสติน่าจึงโบกมือกลับไปด้วยรอยยิ้ม ขณะที่เธอกำลังจะก้าวเดินกลับไปที่บ้าน เธอก็เกร็งตัวขึ้นมาเมื่อมาคัสยืนขวางอยู่ที่ประตูใหญ่ เธอพยายามที่จะเดินหลบเขา ทว่ามือหนานั้นก็คว้าแขนเธออย่างรวดเร็วจนไม่ทันได้ตั้งตัว จนร่างของเธอปะทะกับแผ่นอกของเขา เธอได้สัมผัสกับร่างกายกำยำของเขา แล้วกลิ่นหอมอ่อนๆ จากกายของเขาทำให้หัวใจของเธอเต้นประหม่า มือบางค่อยๆผลักดัน ตัวเธอออกจากอ้อมแขนของเขาทว่า มาคัสยังคงจับแขนทั้งสองข้างของเธอแน่น อย่าลืมสิว่าเธอมาอยู่ที่นี่ในฐานะอะไร น่าเสียดายนะที่เธอบริหารเสน่ห์ผิดคน เอ็ดมันไม่มีเงินมากพอที่จะช่วยเธอใช้หนี้ฉันได้หรอก คำพูดดูถูกของเขาทำให้ใบหน้าของเธอร้อนเผาเธอพยายามบิดตัวให้หลุดจากการเกาะกุมของเขาอย่างสุดกำลัง คุณคิดอะไรบ้าๆ ฉันไม่เคยคิดที่จะหลอกเอาเงินของเอ็ดมันเลยนะ มาคัสแยะยิ้ม มองหญิงสาวที่อยู่ในอ้อมกอดอย่างดูแคลน ผู้หญิงอย่างเธอน่ะเหรอ จะไม่คิดเรื่องแบบนั้น อย่ามาเสแสร้งไปหน่อยเลยนะ คริสติน่าเงยหน้าสบตา กับสายตาที่ดูถูกอย่างเลี่ยนเย็นชาของเขา เธอมองมันอย่างไม่ยอมแพ้ คุณกำลังหยามศักดิ์ศรีของฉัน เขาเพียงแค่แสยะยิ้มมองเธออย่างเย้ยหยัน ศักดิ์ศรี <laughs> เธอสะกดเป็นด้วยเหรอ ฉันว่ามันไม่เหลือตั้งแต่ที่เธอลงนามในสัญญากับฉันแล้วล่ะ คำพูดหยาบคายของเขา ยิ่งทำให้เธอโกรธ แต่เธอจะโกรธใครได้ล่ะ นอกจากตัวเอง ที่ยอมทำแบบนั้น เธอจึงอยากที่จะประชดเขา สบตาเขาอย่างท้าทาย ความโกรธทำให้เธอไม่เกรงกลัวต่อสายตาเย็นชาที่แทบจะแผดเผาเธอให้ไหม้จนเป็นจุณ เธอค่อยๆยกมือ แกล้งลูบไปที่ใบหน้าคมเข้มของเขา พลางแสร้งยิ้มหวาน ทำไมล่ะคะ คุณหึงเหรอ อ้อ คุณกำลังจะบอกให้ฉันหันมาบริหารเสน่ห์กับคุณโดยตรง จะดีกว่าใช่ไหมล่ะคะ เพียงเท่านั้น มาคัสก็ผลัดร่างหญิงสาวออก จนเธอเซล้มลงไปกองบนพื้น เขามองเธออย่างหยามเหยียดยิ่งขึ้น อย่าสำคัญตัวผิด เธอไม่มีค่าขนาดนั้น เธอรู้สึกเสียใจเหลือเกิน ที่ยอมลงนามในสัญญาบ้าๆฉบับนั้น แต่มันไม่มีทางเลือกนี่ มิโดรา มิโดรา ชายหนุ่มตะโกนเรียกหัวหน้าแม่บ้านในทันที ไม่นานนัก หญิงกลางคนก็วิ่งตรงเข้ามาหาเจ้านายของเธอ เธอรู้สึกตกใจกับภาพที่เห็น บอกคริสติน่าด้วยว่าต้องทำงานอะไรบ้าง ฉันจะไปแล้วให้คนมาเตรียมรถด้วย มิโดราพยักหน้า เธอค่อยๆพยุงหญิงสาวขึ้น แล้วจูงมือเธอให้เดินจากไป โดยเร็วที่สุด เธอไม่เคยเห็นเจ้านายแสดงอาการหยาบคายกับหญิงสาวคนใดมาก่อน เธอได้แต่ลอบมองใบหน้างามที่ตอนนี้เต็มไปด้วยคราบน้ำตาอย่างเห็นใจ มาคัสหันมองตามแผ่นหลังของคริสติน่าอย่างหัวเสีย เขาบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ากำลังโกรธหญิงสาว หรือโกรธตัวเองกันแน่ ที่เกือบเผลอใจไปตามอารมณ์ชั่ววูบ เพราะดวงตาคู่สวยคู่นั้น กับริมฝีปากสีแดงอมชมพูที่น่าลิ้มลองนั้น หลังจากที่นายจ้างได้ขึ้นรถยนต์จากออกจากคฤหาสน์ มิโดราจึงได้หันมามอง คริสติน่าที่กำลังยืนตัวสั่น ริมฝีปากขบเม้มแน่นจนช้ำ ดวงตาสีเขียวอมฟ้าแดงก่ำเต็มไปด้วยคราบน้ำตา ให้ตายเถอะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอไม่เคยเห็นเจ้านายทำรุนแรงแบบนี้มาก่อน เออ คุณคริส คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ เออ ฉันไม่เป็นไรจ้ะ ฉันยังโอเค คริสติน่าถอนหายใจเฮือก มิโดราจ๊ะ คุณแอนโทนีสั่งให้ฉันต้องทำอะไรบ้าง มิโดรามองเธออย่างเห็นใจ ก่อนที่จะค่อยๆอธิบายสิ่งที่นายจ้างได้บอกไว้ และแล้วก็มาถึงตอนที่ห้า เย้ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ เรื่องราวมันก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วมาร่วมกันเป็นสาวกของ Sloth Gangster จอมป่วนที่นำโดย Fast Cautious และ Dudu ที่จะมีมุกฮาปั่นป่วนชวนขยี้หัวใจ คลิกเลยโลโก้นี้